ครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่มีใจรักในด้านของการเกษตรทุกๆคนนะครับผม สวัสดีตอนเช้า ในวันที่อากาศอบอ้าวพอสมควรครับแต่ก็มีลมชิวๆอยู่ พบกับผมเช่นเคยครับไร่อินทัช Channel วันนี้ผมจะพามากำจัดหญ้าในแปลงเผือกนะครับเนาะ แปลงเผือกหอม แปลงนี้ก็แปลง เล็กนะครับปลูกเผือกเล็กปลูกไปได้10 กว่าวันนะครับผม เบี้ยหญ้าแซ่เลยครับผมปลูกโดยวิธีการใช้สายน้ำหยด แล้วก็ ดูดน้ำโดยใช้โซลาร์เซลล์นะครับนี่แผงโซลาร์เซลล์ แต่ว่าไม่ได้ฉีดยาคุมครับเนื่องจากว่าติดกับแปลงมะเขือเทศนะครับเนาะ มะเขือเทศลูกท้อด้านหลังผมนะ ไม่ได้ฉีดยาคุมครับ หญ้าตอนนี้ก็ขึ้นเบี้ยแซ่เลยครับผม จะมีวิธีกำจัดยังไงเดี๋ยวคอยติดตามกันครับเดี๋ยวผมจะพากำจัดวันนี้ ไปดูหญ้าครับ หนาขนาดไหน เดี๋ยวจะบอกวิธีกำจัดครับผม นี่ครับ เผือกหอมอายุ10 กว่าวัน คร่าวๆนะครับประมาณ10 กว่าวัน กำลังแตกใบครับเนี่ย หญ้าก็เปี้ยเลยครับนี่ดู ทั้งใบกว้างใบแคบ ปนกันไปเลย แทรกแผ่นดินขึ้นเลยครับดู เผือกก็กำลังแตกใบ เผือกหอม10 กว่าวัน หญ้าก็หนานะครับ แต่ผมจะมาบอกวิธีการจัดยาว่าใช้ยาตัวไหนนะครับเนาะนี่ดูยาครับนี่ ผักขมนะครับนี่ ผักขมนี่ไอ้ ผักไผ่ นี่ อาจจะเป็นปลาคอก ขึ้นแบบแทรกแผ่นดินเลยครับ เผือกหอมแปลงนี่ประมาณ1 ไร่ครับเพิ่งปลูกไป โดยใช้ลูกห่างครับใช้หนอ แซะหนอมาปลูกครับ ประมาณ1 ไร่ ทางด้านนู้นเผือกประมาณ40 วันครับนู่นเผือกหอม40 วัน40 วัน นี่ด้านนี้ครับประมาณ2 ไร่ครับ กำลังงาม ปลูกโดยไม่ได้ฉีดยาคุมครับเนื่องจากว่าติดป่ามะเขือเทศนะครับป่ามะเขือเทศ มะเขือเทศลูกท่อ เพราะว่ามะเขือเทศนั้น แพ้ยาคุมครับแพ้กินยาคุมก็เลยไม่ได้ฉีดยาก็เป็นงี้นะครับดูครับดูครับ ไปครับไปดูว่าผมใช้ยาอะไรฉีดนะครับเนาะ แล้วมันจะตายไหม มาแนะนำกันครับ มาบอกวิธีกัน ฉีดยังไง จะเอาอยู่ไหม มาลุ้นกันครับผม ไปครับไปดูยา ครับผม สำหรับยาที่ผมใช้ กำจัดยา ในแปลงเผือกก็มีอยู่2ตัวนี่ครับ นี่ครับ โฟมีซาเฟนนะครับชื่อสามัญยี่ห้อไหนก็ได้ครับนี่ โฟมีซาเฟนเพราะว่าผมไม่เป็นสปอนเซอร์ไม่มีสปอนเซอร์นะครับเนาะ นี่ ใช่ยี่ห้อไหนก็ได้แต่ชื่อสามัญนี่โฟมีซาเฟน กำจัดหญ้าใบกว้างนะครับ อีกตัวนึงก็คีโทดิมครับเนี่ย คีโทดิมกำจัดหญ้าใบแคบครับ นี่นะครับ2ตัวที่ผมใช้ แต่บางคนเห็นเขาใช้ก็มีใส่ยาคุมไปด้วยนะครับเป็นอะลาคอนะครับแต่ผมไม่กล้าใส่กลัวมะเขือเทศมันแพ้นะครับเนาะ อยู่ติดกันมะเขือเทศกำลังงามเหมือนกันครับกำลังออกดอกครับเดี๋ยวหลังจะไปอัปเดตให้ดู นี่ก็ นี่แหละครับที่แต่ผมใช้ก็มี2ตัวนี้นะครับ ใส่ไปเลยครับอย่างละ50ซีซีนะครับเนาะ อย่างละ50ซีซี ผสมในถังนี่นะครับ ถัง16ลิตรนะครับ ถังเปโยกธรรมดาเนี่ยครับผมใช้ครับเพราะว่า มันผ่อนเบาได้นะครับแต่เปแบตผมไม่ค่อยถนัดครับ ค่อยๆโยกค่อยๆฉีดไปนะครับเนาะ ผมชอบอย่างนี้ครับการขายยา ผมว่ามันละเอียดดีกว่ากันนะครับเนาะสำหรับ พี่น้องท่านไหนมีเปเบตก็ใช้ได้ครับ ใส่ไปในถังนี่ครับอย่างละ50ซีซีแล้วก็เติมน้ำเต็มแล้วก็ไปฉีดครับ นี่2ตัวนี้นะครับเนาะพี่น้องนี่ ไปดูว่าจะได้ผล ดีไหม ก็ ตกอยู่ขวดประมาณ400กว่าบาทครับ ก็มีขายตามร้านขายยาทั่วไป ก็ลอง ซื้อมาฉีดดูด้วยครับ ไปครับไปดูวิธีฉีดว่าฉีดยังไง ครับผมก็ฉีดไล่ล่องไปเรื่อยครับเนี่ย สำลืบฉีดไปเรื่อยครับ ค่อยฉีดไปครับ แต่เขาเรียกไงบ้านผมเขาเรียกสำลืบนะครับเนาะ ค่อยฉีดไปอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องอัดแรงครับอัดเบาๆโดนโคนได้ครับแต่อย่าให้โดนใบเผือกนะครับเนาะ โดนโคนเผือกไม่เป็นไรครับ นี่ครับฉีดไปเรื่อยๆ ฉีดไปฉีดไปครับ แต่ก่อนฉีดนั้นก็ผมแนะนำให้ รดน้ำให้ชุ่มนะครับเพราะว่ายาประเภทนี้ จะได้ผลดีในดินที่มีความชื้นนะครับเนาะเขาก็บอกเขียนบอกอยู่กับสลากอยู่นะครับ ฉีดค่อยๆทำลืบฉีดไปเรื่อยครับ นั่นแหละครับพยายามอย่าให้โดนใบเผือกนะครับ ฉีดไป อย่าให้โดนยอดนะครับโดนใบนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า มันเป็นยาประเภท แยกสารมาแล้วนะครับเนาะ สำหรับคีโทดิม นะครับฉีดกันต่อครับผม เดี๋ยว ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับเนาะยังไงก็ฝากพี่น้องช่วยกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเพื่อให้เกษตรกรไทยของเราจะได้ยั่งยืนครับ มีวิธีการ อะไรดีๆก็แนะนำบอกกันครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็ เม่นติชมได้ครับผม มีตัวยาไหนดีๆก็บอกกันในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวฉีดต่อกันครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้ดูครับ ว่ายา จะตายไหม เผือกจะเป็นไรหรือเปล่า นะครับเนาะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม ไร่อินทัช Channel ไอดาเด้อครับผมสวัสดีครับ